สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรัก
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการชูรักชูรสกับโน้ตและก็พี่ภูมินะคะ วันนี้มีข่าวดีมาบอกโดยเฉพาะสำหรับสาวๆ ใครที่ยังไม่มีคู่ควงออกเดทค่ะ ต้องรีบฟังทางนี้เลยนะคะ เพราะว่ามีร้านรองเท้าไอเดียสุดเก๋เลยค่ะชื่อว่า
ครับ
Shoe Shoe Shoes นะคะ เขาจัดแคมเปญสุดพิเศษสำหรับสาวๆ ที่เข้ามาซื้อรองเท้า ซื้อ1คู่รับสิทธิพิเศษไปเลย สามารถควงชายหนุ่มออกเดทได้ฟรี1คน
สักหน่อยความรัก คงทำใจลำบากหากไม่ยอม
ว่าแต่ว่าผู้ชายพวกนี้มันตกมาจากไหนครับหรือว่าเจ้าของร้านไปจ้างมาดิ
เปล่าค่ะ อันนี้มาจากความสมัครใจล้วนๆเลยค่ะ เขาให้หนุ่มโสดที่อยากจะมีแฟนเนี่ยนะคะ ลงทะเบียนกับเว็บไซต์จัดหาคู่ค่ะ แล้วก็ให้เลือกรองเท้า 20 คู่ด้วยกัน ที่อยากจะให้สาวๆได้สวมใส่ พอสาวๆมาซื้อรองเท้าปุ๊บ ก็สามารถเลือกชายในฝัน ก็จากรายชื่อที่มีให้เนี่ยนะคะ ควงไปออกเดทได้ค่ะ 1 คน
โอ้โหสรุปแล้วก็คือการตลาดขั้นเทพนั่นเองครับเป็นการ mix and match กันระหว่างเว็บไซต์หาคู่และก็ร้านรองเท้า
ค่ะ
เก๋มากเลยพี่โน้ต
ใช่แล้ว
ว่าแต่ว่า หนุ่มโสดอย่างพี่เนี่ยนะหล่ออย่างเงี้ยนะ ตอนนี้อยากสมัครมากเลยร้านอยู่ไหนอะ
นนท์ลืมบอกไปค่ะว่าร้านรองเท้าสุดเก๋ที่นี่นะคะ อยู่ที่กัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียค่ะ
ไกลเกิน
<laughs>
สาวๆกัวลาลัมเปอร์ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ความโสดความหล่อเนี่ยคงต้องอยู่ที่ประเทศไทยนี้เท่านั้นแหละครับสมัครไม่ได้ฮะไกลเกินไปครับ
โอ
เฮ้ย้เซ็ง
คุณผู้ชมก็อย่าเพิ่งท้อใจไปนะคะ เดี๋ยวเบรกหน้าค่ะมาใช้สิทธิพิเศษดีๆกันนะคะ กับหลากหลายเรื่องราวแล้วก็สาระในชูรักชูรสของเรารับรองว่าไม่ต้องไปไกลถึงมาเลเซียก็เจอของดีแน่นอนค่ะ
เซอร์ไพรส์แปลว่าสนใจมากกว่า
ค่ะ
ถูกไหมครับแต่จะรักหรือไม่รักไม่แน่นะแต่ถ้าเกิดงอนและอีกฝ่ายง้อ
ค่ะ
ชอบให้แฟนตีก้นนะคะมันรู้สึกว่าสนุกแล้วก็ตื่นเต้นดีอะค่ะแต่พอพักหลังๆเริ่มติดใจกับการมีเซ็กแบบนี้แบบนี้จะเข้าข่ายโรคจิตไหมคะคุณหมอ
เราแวะไปดูบรรยากาศในห้องเรียนของน้องๆ วิทยาลัยเทคโนโลยีศรีวิกรบริหารธุรกิจกันหน่อยนะครับ
His wife is Fiona and his friend is the dog King.
แหม่ เรียนกันหลากหลายแถมทันสมัยและเน้นไปใช้จริงอย่างนี้เรียกว่าคุณภาพเต็มร้อยแต่เอ๊ะถ้าเป็นเรื่องรักจะเต็มร้อยด้วยหรือเปล่ามาเจอโน้ตภูมิกับโพลที่จะสำรวจกันเลยครับ
คบแบบไหนรักจะยืนยาวกว่ากันค่ะ ระหว่าง โทร
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
เขาอยู่กับลูกเก็บเห็ดอยู่ เดี๋ยวเจอกันแล้วกันนะเตงเขาคิดถึงเตงนะ ตรงนี้ไม่ตกอ่ะ
ไม่ตกเอาลงมา
อุ้ยแดดร้อนตัวเอง
ทำเซอร์ไพรส์
ปิดตาก่อน
อุ้ย โอเค
ปิดตาก่อน
ปิดตาก่อน
แหม เอามือหยิบดูสิ
ไหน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 
หรือว่างอนบ้างอะไรบ้าง
นี่ ดีกัน
ไม่สนเขาไม่สนเขาไม่ใส่เขาไม่ใส่
ให้ปรึกษากับปรึกษาก่อน จับจับ หน้าตาแบบนี้ไม่น่าจะเป็นนักศึกษานะครับพี่โน้ตครับ
น่าจะเป็นอะไรคะ
ครับผมไม่ครูใหญ่ก็อาจารย์แล้วสักคนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามีแฟนสักคนหนึ่งเนี่ยอยากให้แฟนเราอยู่กับเรานานๆยาวๆเนี่ย พี่เอใช้เทคนิคอะไรครับ
ทำเซอร์ไพรส์ครับ
ทำไมถึงได้เลือกข้อนี้ครับ
เพราะว่าทำสิ่งดีๆให้กันเพราะว่าจะได้ลืมกันยากๆนะครับ
ในห้องนี้มีใครที่อยากจะเซอร์ไพรส์ไหม
ค่ะ
เซอร์ไพรส์ทุกคนเลยได้ไหมครับ
โดนใจแล้วโดนใจแล้ว
มากไปเปล่า
โดนใจแล้ว น่ารักไหมถ้าได้แฟนนี้รักไหม รักไหมรักไหม ชอบ ดูเหมือนเป็นคนอบอุ่นนะเหมือนคนอบอุ่นนะ
ค่ะ
มีงอนบ้างเถียงกันบ้าง
อ๋อ ทำไมอะคะ
เพราะชีวิตจะได้มีสีสัน
ผู้หญิงชอบให้หนุ่มๆง้อไหม
ชอบค่ะ
ชอบมากไหม
ค่ะ
มากที่สุดไหม
ที่สุดค่ะ
เขางอนเขาไม่ได้หาเรื่องเขาเปิดโอกาสให้เราง้อ
ข้อไหนสำคัญสุดคะ
ทำเซอร์ไพรส์ครับ
ทำเซอร์ไพรส์ทำไมสำคัญครับเซอร์ไพรส์
เพราะผู้หญิงจะได้รักครับ
นี่นะเพราะผู้ชายเนี่ยนะมันเป็นเพศที่มันทำเซอร์ไพรส์ไม่เป็น มันไม่ได้ละเอียดมันคิดไม่ได้มันไม่เข้าใจว่ามันดีพิเศษตรงไหน มันพิเศษตรงไหนครับ
เพราะมันเหมือนกับเรา เอาใจใส่กันและกัน
ไอความรู้สึกพวกนี้มันมีค่าใช่ไหม
ครับ
เจอแล้วแบบโดนเลยใช่ไหมคะ
ครับ
โดนอะไรคะ
โดนใจครับ
โดนใจนะมีแฟนสักคนหนึ่ง กินใจสุด
งอน
งอนเลยนะอันนี้แปลกนะพี่ไม่คิดว่าจะมีคนที่ใช้เทคนิคงอนเยอะนะ
สาวๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
คือเราเป็นผู้ชายพี่ไม่เข้าใจทำไมเราต้องแบบงอนเพื่อให้อยู่กันยาวๆด้วย
เขาจะได้ง้อเราจะได้เข้าใจกันมากขึ้น
อ๋อเหรอ ทำไมผู้หญิงถึงชอบให้ผู้ชายง้อช่วยบอกกับผู้ชายโง่ๆอย่างพี่หน่อยนะ ไม่รู้จริงๆมันจะมาหาเรื่องโกรธเราทุกวี่ทุกวันนี่ยังไง
ก็เขาไม่สนใจอ่ะ
อ๋อถ้าเกิดเขาไม่สนใจไม่ใส่ใจเนี่ยคือเรางอนแล้ว
งอนครับ
อ้าวเราก็งอนด้วยเหรอครับเป็นผู้ชายเรางอนได้เหรอ
ผมชอบงอครับ
และสำหรับตัวเราใช้เทคนิคไหน
โทรหา
โทรคุยกันบ่อยไหม
บ่อยครับ
อ๋อ ขนาดไหนถือว่ากำลังพอดี
ทุกวันครับ
ต้อง Good morning ทุกวันไหม
ไม่ครับ
ต้อง Good night ทุกคืนไหม
ไม่ต้องครับ
เดี๋ยวมันก็เลิกกันครับ สั้นๆวิธีที่เราจะเลือกใช้คือ
เซอร์ไพรส์ค่ะ
เซอร์ไพรส์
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 ชัดเจนนะครับ
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ งอน
งอน
เซอร์ไพรส์นะคะ
ไปครับ
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ เทคนิคโทรหา Good morning Good night Social Network กดไลค์ใน Facebook
ใครที่คิดว่าทำเซอร์ไพรส์รักยืนยาวสุดเลยค่ะ
ผลโพลรักจะยืนยาวของน้องๆเมื่อคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาน่าสนใจมากเลยครับงอนบ้างนำโด่งมาเลยมีถึง 69.29% ตามมาด้วยเซอร์ไพรส์ 28.24% ส่วนโทรบ่อยๆน้อยสุดมีเพียง 6.47% แล้วข้อเท็จจริงเรื่องรักยืนยาวจะเป็นตัวเลือกไหนมาฟังความเห็นจาก Love Tutor กันเลยครับ
การโทรศัพท์หากันเนี่ยหรือการส่งอะไรต่างๆมาเนี่ยถ้ามันมากไปเนี่ย
ค่ะ
นอกจากจะทำให้ความรักไม่ยืนยาวแล้วเนี่ยมันยังอาจน่าอะไรครับน่ารำคาญจริงไหมน้อง จริงไหมครับเพราะฉะนั้นมันต้องโทรพอประมาณ
ค่ะค่ะ
ถ้าเกิดตีความมาสุดท้ายนะว่าแปลว่าไงนะสนใจ ไม่สนใจก็คงไม่โทรไม่อะไรทั้งหลายใช่ไหมนะแล้วถ้าเกิดเซอร์ไพรส์เป็นยังไง เซอร์ไพรส์แปลว่าสนใจมากกว่า
ค่ะ
ถูกไหมครับแต่จะรักหรือไม่รักไม่แน่นะแต่ถ้าเกิดงอน
ค่ะ
งอนและอีกฝ่ายง้อ มันรักแน่ไหม
ค่ะ อื
ไม่รักมันจะง้อให้โง่
ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผู้หญิงเนี่ยจะใช้วิธีนี้มากที่สุดเลยเพื่อจะทดสอบว่าแฟนเรายังรักเราอยู่ไหมก็งอนเล็กงอนน้อยถ้าอีตาคนนั้นมันก็ยังง้ออยู่เรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มันก็เกิดความมั่นใจใช่ไหมครับผู้ชายเกิดมามีหน้าที่อะไรบ้างครับหนึ่งรับฟัง ภรรยาหรือว่าแฟนคนรักเล่าให้ฟังอย่าคิดว่าบ่นเด็ดขาดกาจำไว้นะจำไว้ใส่สมองเลยนะไม่ว่าเธอเล่าอะไรเล่าให้ฟังถึงเธอเล่าครั้งที่50เราก็ยิ้ม ห้ามบอกว่าผมฟังมาแล้ว50 ทีแต่ต้องพยักหน้าให้เป็นจังหวะในใจจะคิดอะไรก็แล้วไปนะครับและไม่ว่าเธอจะงอนให้ง้ออย่างไรไม่ว่ายังไงครับก้มหน้าก้มตาง้อไปเพราะว่าดันไปเอามาแล้ว คนจะง้อก็ต้องมีสารสิงการง้อแล้วถ้าเกิดคนงอนดูท่าทีแล้วมันไม่ง้อเราแน่แต่เราจะเก็บเอาไว้ไม่ปล่อยก็กลับไปง้อเขาซะเท่านั้นก็ใช้ได้งอนงอนง้อง้อไปเถอะไอ้เซอร์ไพรส์นี่ยังคิดกันแบบเด็กๆแต่ถ้าเกิดมีความรักยืนยาวนะถ้าคนงอนและคนง้อชีวิตรักยืนยาวการันตีครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สัปดาห์นี้นะครับพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อกับรายการชูรักชูรสคร
สักครู่เดียัวค่ะ
บ
ชอบให้แฟนตีก้นนะคะมันรู้สึกว่าสนุกแล้วก็ตื่นเต้นดีอะค่ะแต่พอพักหลังๆเริ่มติดใจกับการมีเซ็กแบบนี้จะเข้าข่ายโรคจิตไหมคะคุณหมอ
ถึงเวลาเคลียร์ปัญหาหัวใจกับเราแล้วนะครับวันนี้เนี่ยส่งเข้ามาเยอะเลยทีเดียวมีทั้งการโทรเข้ามาจากทางบ้านนะครับแล้วก็ส่งจดหมายเข้ามาด้วยส่วนกูรูรักของเราในช่วงนี้ครับวันนี้เราต้องขอต้อนรับคุณหมอวิมลรัตน์วันเพ็ญเข้าสู่รายการชูรักชูรสสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี่ค่ะ
ไขตู้จดหมายไปรษณีย์ของชูรักชูรสมาตอบคำถามให้กับคุณผู้ชมกันก่อนเลยนะคะที่ถามเข้ามาค่ะว่าดิฉันกับแฟนเนี่ยคบมากันเกือบปีแล้วนะคะปลายปีนี้เราก็จะมีข่าวดีด้วยค่ะวางแผนแต่งงานกันค่ะแต่กลับมาเจอปัญหาโดนแฟนเก่าของแฟนตามมารังควานค่ะทั้งที่เขาก็เลิกกันไปได้ประมาณ 5-6 ปีแล้วนะคะช่วงแรกๆแฟนดิฉันก็ตามง้อขอคืนดีแต่พอนานเข้าแฟนดิฉันก็รู้สึกว่าเขาไม่มีใจให้แล้วก็เลยตัดใจค่ะแล้วก็มาคบกับดิฉันนะคะเราคบกันมาเกือบปีค่ะพอฝ่ายหญิงเริ่มรู้เขาก็โทรกลับมาหาแฟนดิฉันฝ่ายหญิงเนี่ยบอกกับดิฉันค่ะว่าไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ได้อยากกลับมาคืนดีกันแล้วก็บอกให้ฝ่ายชายเนี่ยรักดิฉันให้มากๆอย่าคิดถึงเขาเลย แต่ล่าสุดฝ่ายหญิงกลับมาบอกแฟนดิฉันว่าดิฉันไปด่าเขาใน WhatsApp ค่ะทั้งที่ความจริงดิฉันเนี่ยไม่มีเบอร์เขาเลยนะคะเป็นแบบนี้หลายครั้งแฟนดิฉันเริ่มลังเลแล้วก็ไม่เชื่อใจเราเนี่ยทะเลาะกันเรื่องผู้หญิงคนนี้บ่อยมากจนตอนนี้ดิฉันกับแฟนเริ่มเสียสุขภาพจิตกันแล้วล่ะค่ะดิฉันรู้ว่าผู้หญิงคนนี้แค่อยากจะเอาชนะไม่รู้จะทำยังไงดีตอนนี้ อยากให้เขาปล่อยเราไปสักทีค่ะรบกวนคุณหมอและก็ช่วยขอความเห็นให้ด้วยนะคะ
แต่จริงอันนี้ต้องบอกก่อนมันสำคัญที่ฝ่ายชายเหมือนกัน
ครับ
เขาเลือกใคร ใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าเขาเลือกเรา
ค่ะ
ก็เป็นต่อแต่ถ้าเขาเลือกเขาก็ดูแย่นิดนึงใช่ไหมคะแต่เท่าที่ฟังดูเหมือนว่า ตอนนี้เหมือนเขายังอยู่ข้างเรานะเขาวางแผนจะแต่งงานกับเรา
ฝ่ายชายใช่ไหม ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็ยังแบบเรียกว่ายังวนเวียนอยู่กับเราอยู่ยังมามีเรื่องทะเลาะกับเราอยู่เรียก
อืม
ค่ะ
ว่าเรานี่เป็นต่ออยู่ระดับหนึ่ง
ครับ
นะคะ
มีคำแนะนำไหมคะว่าคุณผู้ชายคนนี้จะไปเลิกกับแฟนเก่ายังไงให้จบด้วยดี แล้วก็จากกันด้วยดี
จริงๆก็แค่ไม่ยุ่งมันก็จบแล้วนะคะถ้าพูดง่ายๆคือถึงต้องเคลียร์กันก่อนไงคะว่าจริงๆผู้ชายคนนั้นเนี่ยเขายังรู้สึกยังไงกับแฟนเก่า
ค่ะ อืมแค่ไม่รับสายอย่างเงี้ยเหรอคะ ค่ะ
ครับ
อืม
สงสารรู้สึกผิด
อืม
หรือว่ายังไงเราก็จะได้เคลียร์ได้ว่าความรู้สึกผิดมันแก้ด้วยอย่างอื่นได้ไหมเพราะอย่างนี้มันจะทำให้เกิดความบั่นทอนระหว่างเรา
อืม
ครับ
แล้วเดี๋ยวอนาคตก็อาจจะซ้ำรอยคือคุณอาจจะมารู้สึกผิดกับสิ่งต่างๆเหล่านี้อีกก็ได้
อืม
ของพวกนี้มันต้องคุยกันว่าทางออกที่ดีที่สุดเนี่ยมันจะอยู่ตรงไหน
อืม
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าทางนั้นจบแล้วก็ไปคุยให้เรียบร้อยว่าเป็นเพื่อนกันเนาะแล้วก็ถ้าเป็นเพื่อนที่หวังดีต่อกันจริงๆตอนนี้เนี่ยครอบครัวก็เป็นธรรมชาติเนาะ
อืม
ครับ
ที่เรียกว่าถ้ามีผู้หญิงคนอื่นเข้ามาไม่ว่าครอบครัวไหนก็ต้องมีปัญหาทั้งนั้นแหละ
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าทางนู้นเข้าใจก็ลดตรงการติดต่อตรงนี้ลงเราเป็นเพื่อนกันเดี๋ยวแต่งงานกันไปเสร็จแล้วแล้วก็ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ค่อยโทรติดต่อกันอะไรอย่างเงี้ยแต่คงจะไม่มาขอมาคุยเล่นกันอะไรขนาดนี้ซึ่งคิดว่าอันนี้มันเป็นพื้นฐานที่เรียกว่าทุกคนก็น่าจะเข้าใจใน
แต่ถ้าไม่จำเป็นก็ ไม่ต้อง บ่อย
ครับ
ประเด็นนี้อยู่แล้วที่เป็นอย่างนั้น
ๆค่ะ
นะคะแต่ถ้าทางนู้นไม่เลิกนี่ก็แสดงว่านะก็เรียกนะอะไรอย่างนั้น
ผมว่า นัดตบนัดตบนัดตบคุณหมอคุณหมอไม่ได้นะผมก็ใส่ฟืนใส่ไฟไปงั้นแหละ
ค่ะ
ไม่แต่จริงๆแล้วเนี่ย หลายคนอยากจะพูดคุย แล้วเราเชื่อใจได้ไหมครับว่าสิ่งที่ออกมาจากปากของผู้ชายเนี่ย เชื่อใจได้เพราะบางคนอาจจะยังแถไปเรื่อยเพราะว่ายังอยากจะเก็บยังอยากจะกักแล้วก็โอ๊ยฉันไม่มีอะไรแล้วตัวโทรมาปรึกษาพอดีคุณพ่อคุณแม่เขาอยากจะทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยก็ปรึกษากัน
เรา
อืม
อะไรเงี้ยมันเชื่อใจได้นะครับ
บอกไม่ได้
อืม
เพราะเป็นเรื่องของคนอื่น
เนาะ
ตัวเองบางทียังไม่แน่ใจเลยว่าตัวเรารู้สึกยังไงถูกไหมคะเพราะนั้นเป็นเรื่องของคนอื่นเราบอกไม่ได้แต่เราไม่ได้หมายความว่าเราปิดหูปิดตาเราคุยกันแล้วเราดูจากสถานการณ์ต่างๆแล้วเราคงต้องมาประมวลอีกทีนึงว่า
ครับ
แล้วอนาคตของเราเราจะเอายังไงต่อไปแต่ถ้าเราไม่เริ่มต้นในการที่จะคุยเริ่มต้นในการที่จะหาทางออก
อืม
ครับ
ที่ไม่ใช่ทะเลาะกันเนี่ยชีวิตก็คงจะทะเลาะกันไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
อืม
สุดท้ายก็ ทะเลาะกันจนมันอยู่ด้วยกันมองหน้ากันก็รำคาญกันแล้วก็เลิกลากันไป
ใช่ก็ต้องบอกเจ้าของจดหมายว่าเปิดประเด็นคุยเลยดีกว่านะคะ
ครับแต่ว่ามุมมอง
คุยอย่างใจ แบบที่
ใจเย็นมีสติ
อย่าเอาความคิดของเราไปใส่
นะคะ
ใช่อย่าเอาอารมณ์ไปใส่ใช่
อย่าเอาชนะ
อืม
นะคะ
นะครับทำตัวเองให้ดีและมีคุณค่านะครับสิ่งดีๆยังไงก็ต้องตามมาเองถ้าเขายังไม่สามารถที่เห็นตรงนี้ได้เนี่ยเชื่อว่าจะมีผู้ชายคนอื่นอีกแน่นอนที่ต้องเห็น
ค่ะ ค่ะ
ความดีและคุณค่าของเรา
ค่ะเคลียร์กันไปกับหนึ่งจดหมายใหญ่ๆยาวๆกันไปแล้วนะคะทีนี้มาต่อที่สายโทรศัพท์ค่ะจากทางบ้านกันนะคะคุณพราวสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ มีเรื่องจะเรียนปรึกษาคุณหมอนิดนึงอะนะคะ พอดีว่าคบกับแฟนมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็มีเซ็กกัน แล้วเวลาการมีเซ็กของเราทั้งคู่อะค่ะ พราวชอบให้แฟนตีก้นนะคะ
อืม
มันรู้สึกว่าสนุกแล้วก็ตื่นเต้นดีอะค่ะแต่พอพักหลังๆเริ่มติดใจกับการมีเซ็กแบบนี้ก็เลยหาวิธีที่จะร่วมเซ็กแบบยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างเช่นชอบให้แฟนจำลองเหตุการณ์อย่างเช่นจำลองว่าเราทะเลาะกันมีปากมีเสียงลงไม้ลงมือกันแล้วก็ถึงจะมีเซ็กกันนะคะแบบนี้จะเข้าข่ายโรคจิตไหมคะคุณหมอ
อืม
อืมๆค่ะ แล้วแฟนเขาว่ายังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ไม่ว่าอะไรนะคะก็คือก็สนุกกับทั้งคู่ไม่มีปัญหาอะไรอะค่ะก็คือ
อืม
<laughs> เรียกได้ว่าสามัคคีกันดีในเรื่องนี้อะค่ะ
อืม
แฟนก็ชอบเหมือนกันใจตรงกันค่ะ
เออ เออๆๆอางั้น
อืม
เออ
ค่ะ
คำถามแรกก่อนว่าเป็นโรคจิตหรือเปล่านะคะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าอย่างงี้ไม่เรียกว่าโรคจิตนะคะ
อืม
ค่ะ
คือเอาเป็นว่าโรคจิตในความหมายของโรคจิตเลยจริงๆเนี่ยจะต้องเป็น มีหูแว่วประสาทหลอนหลงผิดอะไรอย่างงั้นน่ะนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราพูดว่าเป็นเรื่องของความผิดปกติ
ครับ
ในเชิงของเรื่องของเพศหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ไอ้ตรงนี้มันก็ไม่ได้จัดอยู่ตรงนั้น
อืม
นะคะคือ
อืม
แค่เป็นรสนิยม
เป็นรสนิยมอย่างหนึ่ง
ค่ะแต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน
นะคะ
อืม
ใช่ๆนะคะซึ่งถ้าเกิดว่า มันไม่ได้อันตรายคือเราไม่ได้พลิกอะไรจนเรียกว่าอันตรายต่อสุขภาพแล้วอะนะคะแล้วก็คู่ของเราก็โอเค
ครับ
ค่ะ
นะคะตรงนี้อันนี้แล้วแต่รสนิยมของแต่ละคู่ได้เลยนะคะ
อืมค่ะ
แฟน happy ด้วยนี่ยิ่งดีเลยใช่ไหมครับก็เป็นรสนิยมตรงกันแล้วก็มีความชอบเหมือนกันไม่ได้ไปเบียดเบียนอะไรใคร
อืม
ค่ะแล้วก็จริงๆการที่คุณพรามว่าเรียกว่าไม่ได้มีความรู้สึกแย่ต่อการมีเซ็กซ์หรือการที่จะหาสิ่งแปลกๆใหม่ๆเพื่อมากระตุ้นทำให้เรื่องของชีวิตเซ็กซ์เนี่ยมันมีความสุขขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
จริงๆเรียกว่าคู่นี่น่าอิจฉามาก <chuckles> เออนะคะคือคุณแพรอย่างงี้เรียกว่าเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ทางเพศเลยนะ
อืมผมว่าโชคดีนะ ใช่
ค่ะ
ถ้าเรียกอย่างงั้นอะนะคะ
เพราะว่า
อืม
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยเซ็กส์บางทีถ้าเกิดคบกับใครไปนานๆสักพักหนึ่งถ้าเกิดไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอาจจะจำเจได้แต่ตรงนี้เขาจะมีการ role play
ค่ะ
อืม
มีการเล่นละครอะไรกัน
อืม
อันนี้ก็คือเราก็ไม่ได้แนะนำให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยทำตามแต่ว่าใครที่มีรสนิยมแล้วก็ชอบหรืออยากจะลองอะไรใหม่ๆเนี่ยลองดูถ้าเกิดคู่รักของเราเนี่ยเขาโอเคแล้วก็
ค่ะ
enjoy ไปด้วยเนี่ยถือว่าเป็นคู่ที่โชคดีใช่ไหมคุณหมอ
ใช่
อาใช่ค่ะใช่
เรื่องนี้จริงๆไม่มีอะไรถูกอะไรผิดนะคะแค่ว่าชอบตรงกันชอบเหมือนกันก็ยิ่งดีเลยเหมาะกับคู่ของเรา
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีปัจจัยเสี่ยงอะไรที่ทำให้เราจะติดโรคหรือว่าเกิดให้สุขภาพเสียอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
โอเคค่ะ
ก็ขอให้มีความสุขกับชีวิตรักกับแฟนนะคะ
มากค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่
มากเลยค่
สวัสดีค่
ะ
ครับ
ะ
ะ
แหมครับกังวลนึกว่าตัวเองจะคิดมากเป็นโรคจิตแต่จริงๆแล้วเป็นสาวที่น่าอิจฉา
อืม อืม
และคุณแฟนก็น่าอิจฉาด้วย
ใช่ค่ะใจตรงกันชอบกันพอดีนะคะ
ครับ อย่าลืมไปใช้บ้างนะครับ
น่าสนใจนะคะแหมวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณหมอวิมลรัตน์ วันเพ็ญนะคะที่มาเคลียร์ให้กับเราทุกๆข้อสงสัยเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่
คุณหมอสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ะ
คุณผู้ชมครับอย่าลืมนะทุกคำถามนะครับทุกปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักและความสัมพันธ์เนี่ยเราสามารถที่มาช่วยกันเคลียร์ได้ผ่านทางรายการชูรักชูรสครับ
ใช่แล้วค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้าราตรีสวัสดิ์ค่ะ
คุณนายจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ